ที่ตัดสินใจมารับหน้าที่การเป็นนายกสมาคมกีฬาทางน้ำเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถูกทาบทามให้ไปเป็นนายกสมาคม นะครับในเรื่องของหมัดมวยมากกว่านะครับแต่เนื่องจากว่าทางสมาคม กีฬาทางน้ำซึ่งผมถือว่าเป็นกีฬาสำคัญที่ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาในประวัติศาสตร์ของนักกีฬาเราเนี่ยหลายท่านนะครับสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย ผมก็ได้รับการทาบทามจากคณะกรรมการชุดเดิมนะครับบอกว่าอยากให้มาทำหน้าที่นะครับแทนนายกคนเดิม เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับก็ศึกษามาโดยตลอดว่าเราจะทำยังไงเราจะทำได้หรือไม่ได้ประเมินตัวเองนะครับพอประเมินตัวเองแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าโดยคณะกรรมการที่จะเข้ามาสนับสนุน ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาคเนี่ยผมมีความมั่นใจว่าเขาพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปกับผมก็เลยตัดสินใจมาเป็นนายกสมาคมนะครับ
ครับ นโยบาย ของสมาคมครับที่ท่านนายกตั้งเอาไว้ครับ นโยบาย
คือในเรื่องของกีฬาทางน้ำเนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศเราในประเทศเราเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของสถานที่ในการฝึกซ้อมของนักกีฬาตลอดจนกีฬาสนามที่การแข่งขันระดับอินเตอร์เนี่ยเรายังขาดนะครับดังนั้นนโยบายสำคัญเนี่ยณเวลานี้แผนระยะยาวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างสถานที่ให้มีความพร้อมนะครับแผนระยะยาวส่วนแผนระยะสั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมพร้อมในการแข่งขันซีเกมครั้งที่33ที่จะมาถึงปลายปีเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเราอาจจะเสริมทัพนักกีฬาของเราทั้ง5ประเภทยังไงที่ให้เราในฐานะเราเป็นเจ้าภาพนะครับเราต้องเป้าหมายสำคัญคือเหรียญนะครับชัยชนะที่จะมาถึงก็เป็นแผนระยะสั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องคุยกัน วงเล็กๆต่อไปนะครับการเสริมทัพจะต้องเสริมยังไงนะครับนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ผมแถลงเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านนายกตั้งเป้ากี่เหรียญทองครับซีเกมปลายปีนี้
คือตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกครับเดี๋ยว ผมจะเข้ามาใกล้ชิดมากกว่านี้นะครับและติดตามการฝึกซ้อม ติดตามการเสริมทัพนักกีฬาว่าจะต้องเสริมในเรื่องไหนบ้างโดยเฉพาะยิ่งปัญหาเรื่องงบประมาณถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการแข่งขันทุกครั้ง ยุคที่ผมเป็นนายกต้องไม่มีปัญหาเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ
ท่านครับเรียน
ครั้งหนึ่งเนี่ย ของกีฬาว่ายน้ำของไทย แม้แต่ซีเกมเช่นเกมเราก็ทำผลงานได้ดีจนช่วงหลายปีมาเนี่ยดู drop ลงไปท่านนายกมองที่ผ่านมาไงแล้วคิดว่าเราจะกลับไปถึงตรงนั้นได้ไหม
ครับ เสียงสะท้อนจาก พี่น้องที่เป็นนักกีฬาหรืออดีตนักกีฬาตลอดจนถึงกรรมการนะครับชุดที่ยัง ติดตามมาเป็นกรรมการชุดผมได้สะท้อนให้เห็นว่าความพร้อมของเราเนี่ยในเรื่องสถานฝึกซ้อมก็ดีในเรื่องของงบประมาณในการที่จะสนับสนุนนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นการจ้างโค้ชหรือการส่งตัวนักกีฬาไปฝึกในประเทศที่เขามีความ ถนัดมีความเก่งในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะต้องมาทบทวนในยุคผมว่าไอ้สิ่งถอดบทเรียนของนายกที่มัน drop ลงมาเพราะอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณหรืออะไรที่ผมกล่าวถึงเนี่ยเราต้องแก้ทั้งหมดนะครับ
ท่านครับที่ว่าจะมี
ตั้งใจฝึกฝนจนได้รับนะครับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ย แต่ว่ามาตรฐานของผมเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่านายกคนเก่าๆนะครับ
ได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวคุยกันรายละเอียดนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับปากนะครับ ส่งเดชไม่ได้เด็ดขาดเรื่องเหล่านี้แต่ว่า คุยกันคร่าวๆเราต้องไม่น้อยกว่านายกคนเก่าๆไม่ว่าท่านใดเป็นนายกแต่ถ้าธรรมนัสมาเป็นเราต้องดีกว่าเดิมนะครับ
สนามแข่งขันซีเกมสรุปจะใช้ที่กกทหรือว่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมครับสนาม
คือกีฬาบางประเภทเราก็ใช้ที่นั่นบางประเภทที่จำเป็นต้องใช้
แข่งขันว่ายน้ำครับ
ความลึกของน้ำอะไรอาจจะต้องมีการปรับไปใช้ที่อื่นซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับ
รบกวนถามภาพรวมในฐานะที่ท่านจะเป็นผู้ใหญ่ของประเทศไทยนะฮะ
ครับ
สถานการณ์ไทยกัมพูชานี่มันมีบางคนเขากังวลถึงเรื่องซีเกมโอเคนักกีฬาเข้ามาแข่งได้แน่แต่ในมุมของ แฟนกีฬาเนี่ยของไทยเนี่ยเราก็หึ่มหึ่มแล้ว
ครับ
มันมีกระแสว่าเอ๊ะไม่อยากให้มาท่านเป็นห่วงไหมว่าถึงเวลาแข่งจริงเนี่ยมันจะมีการ
ผมว่าในเรื่องของนโยบายต่างประเทศกับเรื่องการกีฬามันคนละอย่างคนละประเภทกันนะ สิ่งเราต้องเปิดใจกว้างนะครับเดี๋ยวพอใกล้ๆเนี่ยผมจะประชาสัมพันธ์นะครับสร้างความเข้าใจให้กับนะครับแฟนกีฬาตลอดจนพี่น้องคนไทยนะครับในฐานะที่ผมอยู่แวดวงการเมือง ในการที่จะพูดสู่สาธารณะในเรื่องของ ปัญหาระหว่างประเทศนะครับมันจะต้องพูดยังไงส่วนในเรื่องการกีฬามันเป็นของสากลของโลกเนี่ยนะครับเราไม่ควรเอามาเป็นประเด็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยชี้แจงกันนะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ